รองอธิบดีกรมชลประทานนะครับได้เตือนชาวนาในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่เตรียมปลูกข้าวนาปีในขณะนี้ให้ใช้น้ำฝนปลูกข้าวเป็นหลักนะครับโดยจะเริ่มได้หลังที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศการเข้าสู่ช่วงฤดูฝนช่วงปลายเดือนนี้ครับ ขณะนี้เขื่อนหลัก4เขื่อนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาเหลือน้ำอยู่น้อยมากครับเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เหลือน้ำใช้การได้เพียง8%เท่านั้นขณะที่เขื่อนส่วนใหญ่ทั่วประเทศมีน้ำต่ำกว่าเกณฑ์กักเก็บน้ำต่ำสุดแล้วกรมชลประทานจึงจะส่งน้ำจากเขื่อนไปยังลุ่มน้ำเจ้าพระยาเพื่อการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับแต่น้ำเพื่อการปลูกข้าวนาปีก็ขอให้เกษตรกร ใช้น้ำฝนเป็นหลักเพราะว่าเขื่อนไม่มีน้ำพอที่จะส่งไปช่วยเสริมได้
สำหรับการปลูกข้าวนะครับแนะนำ ให้รอ การประกาศ การเข้าสู่ฤดูฝนของกรมอุตุนิยมวิทยา นะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มนะครับ ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1.4 ล้านไร่ สำหรับในที่ดอนนั้นนะครับก็จะสามารถดำเนินการได้ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับทั้งนี้โดยใช้อาคารชลประทานต่างๆนะครับที่ผมเรียนมาก่อนหน้านั้นควบคุมนะครับยกระดับน้ำในแม่น้ำลำคลองต่างเข้าสู่พื้นที่ของการเพาะปลูกได้
ขณะนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าน่าจะเริ่มประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนได้ภายในสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคมแต่อาจมีฝนทิ้งช่วงในเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมถ้าชาวนาปลูกข้าวนาปีไปแล้วแต่มีน้ำไม่เพียงพอกรมชลประทานเตรียมการผันน้ำแม่น้ำลำคลองเข้าไปช่วย เกษตรกรได้บ้างแต่ก็ไม่สามารถส่งน้ำจากเขื่อนลงมาช่วยได้ เพราะต้องเร่งเก็บน้ำสำรองไว้ในเขื่อนให้มากที่สุดเพื่อรองรับฤดูแล้งในช่วงปลายปีนี้ครับ